สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ คุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเพื่อนๆที่แม่วีปลูกไว้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆนี่ออกดอกแล้วนะคะนี่เลยจ้ะ โอ้ยออกดอกมาสวยงามนะคะเพื่อนๆหลากหลายสีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า โอ้ยสีชมพูนะคะเพื่อนๆนี่ดอกใหญ่ดอกโตนะคะสีเหลืองสีบานเย็นสีแดงโอ้ยสีแดงสวยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะคุณนายตื่นสายนะคะ เร่งการออกดอกนะคะ เร่งลำต้นให้อวบนะคะเร่งใบให้เขียวนะคะเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเร่งให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้สีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะโอ้โห ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะราดรดทุกวันนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ดอกเขาจะได้สวยๆงามๆแบบนี้นะคะสีสันสดใสเลยค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วแม่วีจะมีสูตรไหนนะคะที่จะมาเร่ง ให้ดอกสีสวยงามนะคะ แล้วแม่วีจะใช้เป็นสูตรไหนวิธีไหนนะคะ ที่จะบำรุงนะคะให้ดอกของเราสวยแบบนี้นะคะออกดอกเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะโอ้ยสีสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆสำหรับคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ จะมีแต่ต้นใบเขียวงามนะคะ ลำต้นอวบนะคะก็จริงนะคะ แต่ว่า จะไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะมีแต่ต้นมีแต่ใบแบบนี้นะคะ แม่วีต้องการเห็นดอกสวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุง เร่งการออกดอกให้กับคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นกะปินะคะเพื่อนๆ กะปินี่ก็ทำมาจากเคยนะคะช่วยกระตุ้นเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งรากได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกะปินะคะบำรุงต้นไม้ด้วยนะคะเร่งดอกเร่งรากเร่งผลได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็นฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนไข่ก็จะ เร่งดอกเร่งผลบำรุงต้นนะคะให้แข็งแรงโตเร็วนะคะเพื่อนๆเมื่อเราบำรุงพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับคุณนายตื่นสายนะคะด้วยฮอร์โมนไข่แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะทำให้ขั้วดอกเหนียวนะคะ ดอกไม่หลุดร่วงนะคะผลไม่หลุดร่วงนะคะเพื่อนๆนี่จ้า ต่อไปก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวแม่วีเชื่อว่าทุกบ้านก็จะต้องมีนะคะเพื่อนๆก็จะมีแคลเซียมวิตามินนะคะช่วยเสริมในการเจริญเติบโตทำให้ต้นไม้นะคะใบสวยใบงามใบใหญ่นะคะเพื่อนลำต้นอวบแข็งแรงนะคะพร้อมบำรุงดินให้ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะเพื่อนๆจากนั้นแม่วีก็จะมาเริ่มทำนะคะขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะนำนะคะกะปินะคะ มาใส่ถ้วยไว้เลยค่ะเพื่อนใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะจากนั้นให้เพื่อนๆนำน้ำนะคะก็เอาน้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะเพื่อนละลายกะปิให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อกะปิละลายดีแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนำกะปินะคะลงไปใส่ผสมกับน้ำซาวข้าวเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ จากนั้นเติมฮอร์โมนไข่นะคะ4ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อผสมได้กันแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนำมาผสมกับน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะเพื่อนนี่ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปบำรุงนะคะต้นคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้ขั้วดอกเหนียวนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำมาบำรุงนะคะคุณนายตื่นสายเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คุณนายตื่นสายของเรานะคะ ก็จะออกดอกนะคะเพื่อนนี่ค่ะบำรุงให้ลำต้นเขียวแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ บำรุงต้นบำรุงดอกนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะเพื่อนๆและสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามนะคะบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะสำหรับต้นอวบนะคะมีใบเขียวแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ออกดอกทำยังไงนะคะ ให้ใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆใช้ปุ๋ยบำรุงสูตรนี้นะคะเพื่อนๆคุณนายตื่นสายก็จะได้ออกดอกให้เราชื่นชมนะคะเพื่อนๆดอกสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ